มาออกแล้ว ขณะนี้เทพบุตรชาวดินเป็นตัวนำปานำโชคเป็นตัวที่สองศิลวุฒิที่สามถัดไปมังกรวาลีและเจ้าเลโอ ที่ป้ายสี่เทพบุตรชาวดินยังเป็นตัวนำปานำโชคเป็นตัวที่สอง ศิลวุฒิเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าเลโอ ที่ป้ายสามเทพบุตรชาวดินยังเป็นตัวนำปานำโชคเป็นตัวที่สองเจ้าเลโอเป็นตัวที่สามถัดไปศิริวุฒิและมังกรวารี ภาษีบอกทางตรงเทพบุตรชาวดินยังเป็นตัวนำเทพบุตรชาวดินยังเป็นตัวนำปานำโชคเป็นตัวที่สองเจ้าเลโอที่สามที่ป้ายเก้าเทพบุตรชาวดินเป็นตัวนำเจ้าเลโอเป็นตัวที่สองปานำโชคที่สาม เจ้าเลโอพากมาเป็นตัวนำแล้วเทพบุตรชาวดินเป็นตัวที่สองปานำโชคเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่เจ้าเลโอหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสามวินาที ปานำโชคหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหกหกวินาทีเทพบุตรชาวดินหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดสามห้าวินาที เจ้าเลโอหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งสามวินาทีปานำโชคหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหกหกวินาทีเทพบุตรชาวดินหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดสามห้าวินาทีครับ